มึงสู้บอสกูไม่ได้แกไอ้ควายมึงนี่มันโง่จริงเลยดูรถบอสกูด้วยไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยไอ้สัตว์กูบอกแล้วแชงเขาเดียวมึงรู้จักเปล่าไอ้เหี้ย
บ้านผมไม่มีปั๊มโดนต่อเอ้าใครมานั่งอยู่ในปั๊ม
ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ จะแม่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไปซื้อพวงมาลัยมาเร็ว โอ้ยชีวิตกูนะ
ไอ้พวกมันไอ้แชงพวกมัน
ตรงตู้ปลารถดับช่วยหน่อย
ปลารถดับ
ตู้ปลารถได้ไม่รู้ไม่ได้รถอุ้มได้หรือเปล่า
ปลาอุ้มไม่ได้ไปอยู่ตรงที่อุ้มไม่ได้อะ
มาดูกันครับว่าแชงอ่ะไม่ได้เก่งแค่เข่าครับเป็นไงเป็นไงกูบอกแล้วเป็นไง ไอ้เหี้ยบ๊อบไอ้สัตว์ไอ้บ๊อบมันไล่ตามอยู่นะบ๊อบ
กระตุกอยู่แป๊บนึงใช้วิชาที่
นั่นแหละมึงกระตุก กูจะโดนแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันไล่ตามกูอยู่มึงชนกูเต็มลำเลยไอ้เหี้ยเอ้ย มันตามกูยับเลย
เอาตลอดนะ
แยกก่อน
ตอนนี้มันอยู่แถวรอบมันมาแถวหน้าตู้ปลานะ แท็ก เขียวนะไอ้เขียวขาวปะ
ขาวก็เฮียแล้วดำมืดเลย
เขียว
ไอ้มาแต่งเทานี่ของ SC ป่ะเคสยังกด
ไม่ใช่
ของมัน
มันอุ้มพวกเราอยู่มันอุ้มศพ
พวกเรานี่อุ้ม SC ใช่ป่ะ
ใช่มันอุ้ม SC อยู่
มันกดอยู่ป่ะอยู่แถวไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะพลอยโดนไล่อยู่อ่ะมันยังไม่มีเคสขึ้นเลย
เจอเคสมาแต่ง ไฮเวย์ตึกแดงอ่ะไฮเวย์ตึกแดงอ่ะเหมือนใหญ่อ่ะ
โอ้ไม่แกไอ้โง่มึงสู้บอสกูไม่ได้แกไอ้ควายมึงนี่มันโง่จริงเลยเหี้ยรถก็ดีไอ้เหี้ยคนขับโง่ไปหน่อยมึงดูรถบอสกูด้วยไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยไอ้สัตว์
มึงแค้นใจอะไรไหมเนี่ยฮะ
เหี้ยเป็นไงกูบอกแล้วแชงเขาเดียวมึงรู้จักเปล่าไอ้เหี้ย
ปั๊ม หลังกระดาษกลางมาหน่อยกระดาษกลางเอาวันไล่อยู่ กลาง นี่ จะผ่านไอ้นี่ละ
ลองไป
เลี้ยวหน้ากระดาษกลางหน้ากระดาษกลาง
มึงก็พูดกำลังไปไม่ดูสถานการณ์เลยเฮีย
รถอะไรโซ่
ค่ะพี่มาแต่งเทา
เราชนพวกกันเองนะเมื่อกี้เนี่ย
น่าจะเข้า
จังแม่งเหอะมันนะไม่โดนกูโดน
ก่อนอื่นอ่ะ มึงหาที่แอบแล้วเราปั๊มเพลงก่อนกูจะตาย
เคสล่าสุดอะไม่รู้ว่าออกตู้หรือเปล่านะพี่
โดนที่กระดาษกลางอ่ะไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
โดนด้านล่างเคสล่าสุดอะไม่รู้ว่าออกตู้หรือเปล่า
ขับรถดูน้ำมันด้วยนะ
ตอนนี้แหละเพราะดูน้ำมันนี่แหละถึงได้หนีอยู่นี่ไงไอ้เหี้ย
อืม
แท็กหลุดไปแล้วเหรอ
นี่หนูหลุดแต่หนูหนีไอ8อยู่แบบนึง
เกือบตายเหี้ย กูเจ็บคอไอ้เหี้ย
รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง
ไม่มันแต่กูเจ็บคออ่ะเจ็บคออีกแล้ว ไอ้แยกปากทีไรเจ็บคอทุกที
รู้สึกแบบว่าตอนเนี้ยกูขับรถไปไหนมาไหนอะกูก็เห็นรถทั้งเมืองเป็นรถพวกมันอะ ยิ่งกว่าสไปเดอร์แมนอีกตอนนี้ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมึงซ่อมรถยัง
ยัง
ซ่อมรถก่อนไหม ไอ้โทษ รถใหม่
เนี่ยกูถึงได้บอกว่าไอ้เหี้ยเคสในเมืองแม่งช่วยไม่ไหวกันตรงนี้แหละไอ้สัส แม่งเยอะจัด เยอะจัด มึง
กูมองไป
นั่งเฉยๆอ่ะมึงนั่งเฉยๆไอ้เหี้ยมึงก็พูดได้กูเนี่ยคนขับไอ้สัตว์ เหี้ยมึงก็นั่งก็พูดว่าหยุดเลยกูคนขับกูพูดอะไรสักแอบไอ้เหี้ยกูไม่ไหวไง
ไม่เป็นไรเว้ยแชงเดือนหน้ามันต้องเป็นรถของมึงเว้ย โอเคปะ
โอ้ยเหี้ยเหนื่อยใจชิบหาย
เนี่ยกูมีรถประมูลแต่ ไม่รู้ว่ามึงแต่มันขึ้นเขาไม่ได้อะ
ขึ้นเขาไม่ได้กูก็ขับไม่ได้ป่าวะ
เคสล่าสุดมันอยู่ที่อู่นะที่กดล่าสุดอยู่แถวอู่ แถวอู่นะ
ไม่ไหว
ใช่
ปวดหัว
ออกนานเกิน
หัวจะปวดว่ะ
ตอนนี้ไอดีที่เท่าไหร่แล้ววะกระเป๋าเลขอะไรวะ
กูไม่อยากใช้คำว่าหนังแอคชั่นหรอกเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
เยอะ
กูพูดเลยยิ่งกว่าหนังแอคชั่นอีกทุกคนไอ้สัตว์ตามไปช่วยอ่ะเย็ดแม่ตามไปช่วยกันตุ้ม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 ไอ้สัตว์ทุกคนพอแม่งเข้าอู่ปุ๊บกระจายวงแตกไอ้เหี้ยหนีกันหมด อย่างนั้นโดนไล่ทุกคันเลยสัตว์ตอนนั้นทุกคนพูดแบบโดนไล่หมดไอ้เหี้ย
ได้เปล่าได้เปล่า
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยแล้วมึง ตัดมาภาพที่กูดิไอ้เหี้ย
มันอยู่ที่เดิม ตามน้ำเอง
ไม่มีห่อเปล่ามาปั๊มหน่อยปั๊มกัญชา
ปั๊มกัญชา
วงแดงอ่ะมาปั๊มหน่อย
ปั๊มกัญชาสนวงแดนไป
ปั๊มกาชา
กำลังไปครับ กาชาเก่าที่ดูดกาชาเก่า
ดูดกาชาเลยเหรอ
กัญชาไอ้เหี้ยกูรีบ
ดูดเป็นลูกเลยดูดวบวบวบเลยอ่ะ
ไปครับอยู่โรงพยาบาลบ้า
โอเครีบมาเลยรีบมาเลยมีสองคนนะมีสองคนรีบมาเร็ว
นี่
นี่หรือว่าไม่อุ้ม
เราเติมน้ำมันหน่อย
อุ้มเหรอ
อุ้มเปล่า
ไม่มีน้ำมันนะ
หรือเราจะไล่เคสให้หมดก่อน
แล้วแต่ได้บท
ไล่ให้หมดก่อนก็ได้ค่อยส่วนทีเดียวก็ได้เคสเหลือเยอะไหม SC เหลือ
เหลือเคสเดียวเคสเดียว
เหลือเคสเดียว
โคอีเหลือกี่เคสครับ
โคอีเหลือกี่เคสครับ
โคอีมาคนเดียวครับวันนี้
เอาเลย
เอาเหรอ
โคอีมาได้เยอะ
ไม่ได้อะ
เค
ตั้งคนหนึ่งอะ
ไอ้
ปวดหัวแหละ
ไอ้เอ้ยปนยังปนยัง
มีแต่เปย์อะ
มีแต่เป
เอาถุงเหรอเอาถุงมีนะ
เดี๋ยว
แล้วก็มีตายตรงรถคนหนึ่งนะ
ใช่มี
เอาไหนเอาศพไหนมีเห็นสองศพ
เนี่ยเอาคน
ไอ้นี่มีปืน
เอ้ยมีมันมีของปะ
ฟ้ามีปืน
โอเค
เอาหัวฟ้านะโอเค
เห็นศพเดียวนะ
มีตรงรถอีกศพหนึ่ง
ไม่เห็นไม่
ก็มาเลย
จัดไปชุดใหญ่ถ้าโซ่โดนอุ้มไปช่วยด้วย
<laughs> มึงก็ดูสภาพสิจะให้ไปช่วยไอ้เหี้ยอย่างกับหนังแอคชั่น
โซ่หลุดออกมานอกเมืองได้ป่ะพวกมันอยู่ในเมืองเยอะอะเล่นนอกเมืองได้ไหม
แต่เล่นในเมืองก็ดีมันปวด สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตยืมตู้ ATM หน่อยครับ
ครับเอาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอยืมปั๊มน้ำมันหน่อยนะครับ
ประตูปิดครับยืมเปิดประตูขอกดตังค์หน่อยเอากดข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กดตรงนี้กดตรงนี้
โอเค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 เกมมึงเป่าปีดังเหลือเกินโอเคโอเคโอเค
เป็นไงสวัสดีครับสวัสดีครับไม่สนใจแบบว่าร่วมรบหรอครับบ้านหลังนี้เงียบเลยเป็นไงไงครับ
ขออนุญาตใช้ปั๊มหน่อยครับ
ครับ
บ้านผมไม่มีปั๊มโดนถอดเอ้าใครมานั่งอยู่ในปั๊ม
ไม่มีใครเอา
จะไม่มีได้ไงกูเห็นอยู่เนี่ย
มึงตกใจหมดกูป่ะ
สวัสดีครับ จะแม่หรือเปล่าเนี่ย เหลืออะไร เฮ้ยไปซื้อพวงมาลัยมาเร็ว อะไรครับคุณแบบว่าไม่มีที่อยู่แล้วนะครับ
พี่มินทำอะไรอ่ะ
เพื่อนของคุณไม่มีที่อยู่แล้วครับ นั่ง
อยู่ปั๊มบ้านเหงาไม่มีอะไร
เอาขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างบน
เอาเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างล่างปั๊มเลย
มาที่หลัง
เชิญท่านี้ก็ได้ บายบายครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ขอบคุณครับที่ขออนุญาตใช้ปั๊มครับบ้านผมไม่มีปั๊มครับโทษทีโดนยึดปั๊ม
นะครับ
อยากจะอยู่ตรงนี้นานๆเหมือนกันนะนี่
เหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์เพื่อนโดนอยู่
เหี้ยให้แม่งตายหาเพื่อแม่งอยู่แต่ตรงอู่ไอสัตว์ใครจะช่วยแม่งไงเหี้ย
ไอ้
ดูสภาพดิสัตว์คนไปช่วยเราจะเละกันหมด
ไอ้เหี้ยมึงอย่า
ไปช่วยกันเป็นร้อยไอ้สัตว์ต้นตีนอีกเป็นร้อย
ไม่ได้แก้มเลยนะ
บอกแก้มทำใจนะลูกหายใจลึกๆมันเจ็บแป๊บเดียว
เจ็บนิดๆก็เจ็บนิด
ๆไอ้เหี้ยเป็นกูเลิกกดเคสเลิกกดเคสแก๊งแล้วไอ้สัตว์จริงๆมึงดูดิอ่ะ นี่ตรงไหน
ไอ้เหี้ย ออกมาจากปั๊มนิดนึง
ออกมาหน่อยนึง ไอ้เหี้ยก็ว่าเขาไม่ได้หรอกว่าเขาวนอู่อ่ะครับแล้วก็วนเหมือนกันถ้าโดนบัฟขนาดนั้นอ่ะ ไอ้เหี้ยแต่ว่าประเด็นคือ ตอนเราวนอู่อ่ะเพื่อนเราไม่ออกมาอย่างนี้นะ มึงเข้าใจไหม เอาเฮ้ยกูคุยกับใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูได้ยินแป๊บหนึ่งกูกินน้ำอยู่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวน้ำ เดี๋ยวกูสำลักน้ำตายมึงทำไง มึงรับผิดชอบไหมไอ้สัตว์
ทำไมต้องรับผิดชอบอ่ะเขียนพินัยกรรมไว้ให้กูด้วยแล้วกันนั่นนะ
ไอ้เหี้ยอันนั้นกูตาย OC ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตายใน IC ไอ้โง่
ที่อุ้มอยู่อ่ะ
โอเคใช่ไหม
อ้าวแล้วไงสมบัติ OC มึงยกให้กูไม่ได้ไง
โดนดักหน้า
เดี๋ยวนะ ไอ้สัตว์เหี้ยจริงๆมึงจะเอายัน OC เลยเหรอไอ้สัตว์สมบัติกูอะไอ้เวน
จริง
เหี้ยจริงๆ
ไม่ต้องห่วงสมบัติมึงไม่ว่าจะเป็นอะไรกูจะขายให้หมดแล้วกูจะใช้ชีวิตอยู่อย่างสบาย
ดี
ไ
อ้เหี้ยดีจริงๆ
เดี๋ยวก็มีคนมาดูแลดีกว่ากูไง
โอ้ยะ
โอ้ยนี่กูมากับมึงถูกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปร้านหน้ากากเดี๋ยวพาไปเล่นร้านหน้ากาก
ไอ้พวกนี้สะกิดง่ายจังวะ
พวกมันไล่เรา แชงไป รถมึงลงจากบนเขาไม่ได้เลยเฮียโดนไล่ตลอด ตอนนี้พลอยกับแชงไม่สามารถไปช่วยเพื่อนได้นะคะถ้าในเมืองเพราะว่ามันจำรถไอ้แชงได้แม่นอะ
โอเคในเมืองกูยกให้กูเลิกเข้าเมืองแล้วไอ้สัตว์ไปเดี๋ยวกูออกไปอยู่ป่าอยู่ดอยแล้วไอ้สัตว์เว้ย ขับในเมืองก็เจอเห็นกูหน่อยเดียวก็ไล่กูแล้วไอ้สัตว์เลิก
ไอ้เหี้ยรถมึงไงไอ้เหี้ยแค่แตะไปในเมือง
เว้ยแค่หัวเข้าไปหน่อยเดียวไอ้เหี้ยพวกสะดุ้งและไอ้สัตว์ เหี้ยจริงๆเหี้ย
ไอ้สัตว์รถดูดตีนไปไอ้เหี้ย กูบอกเลยนะไอ้เอาพัง
ไม่ตาม
กูพูดเลยนะรถมึงเนี่ย คือไปไหนคือคนแม่งจำได้หมดแบบจำได้ทุกอย่าง
ทำไมวะรถกูมันเด่นตรงไหนไอ้เหี้ย อีนี่รีบลงนะขึ้นก่อนรถมันจอดไม่ได้ บางทีกูก็เหนื่อยด้วย กูไม่เข้าใจว่ะ ทำไมมันถึงมองเห็นรถกูวะ
มึงอยากเนียนปะ
ต้องถามว่าตรงไหนที่เขาไม่เด่นเนี่ย
มึงอยากเนียนปะไปเปลี่ยนสีดำ
อ๋อแล้วก็ใส่ลายคาด
ใช่
สีเหลือง
ใช่
ชัดเลยเหมือนเลย
ใช่ มึงก็จะโดนเพื่อนเราบัมแต่ก็ยังดีที่เป็นเพื่อนเรา
เราวะ
มึงเชื่อกู เนียนกิฟ
ชีวิตกูต้องลงทุนขนาดนั้นเลยปะเนี่ย
ถ้ามึงไม่อยากให้เขาจำมึงได้อะถ้ามึงอยากจะไปช่วยในเมืองอะมึงก็ต้องทำแบบนั้น กับคันเนี้ยนอกจาก
กระจกวิชั่นมาใส่ได้ป่าวะ
เอางี้หรือมึงจะขับรถกู
ไม่เด่นเลยมั้งรถมึงไหนเหี้ย
ไม่เด่นเนี่ยไม่เด่น
เสียงดังอย่างเหี้ย
ไม่ดังแล้วมันปรับแล้ว
รถประมูลมึงเนี่ยนะร้องไม่เด่น
ใช่
โอ้ยกูขับไม่ได้คนนึงอะ
แต่ขึ้นเขาไม่ได้
เหนื่อยใจไว้เหี้ย กูอยากไปนั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้ม
ไม่มึงจะไปเอากอฟ้อมปะนี่
ถ้ากูช่วยเพื่อนในเมืองไม่ได้นี่กูไม่มีค่าเลยนะตอนนี้
ใช่ ถ้าในเมืองรถมึงมันหนีมันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยแต่ถ้าเป็นรถประมูลกูมันอาจจะหนีได้ก็ได้เพราะว่า แรง
ใช่แต่มันบาง โอ้ยชีวิตกูอะเนาะ ทำเวรทำกรรมมานะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงทำไมมันโง่จังวะไอ้เหี้ย
สัตว์มีรถรุ่นเข็มขัดรัดออโต้ไหมเหี้ย ขึ้นปุ๊บล็อกปั๊บขึ้นปั๊บล็อกปุ๊บอ่ะเหี้ยขึ้นปุ๊บปั๊บล็อกปั๊บปั๊บปุ๊บอ่ะ
ไม่มีไอ้ควายมึงโง่